ทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ดิฉันชื่อนางสาววราพรใจมูลมั่ง
กับผมชื่อเด็กชายกันพงษ์ชิมังพาน
พวกเราเป็นตัวแทนโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานธรรมชาติวิทยาเรื่อง การสำรวจความหลากหลายของแมลงในพื้นที่ตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาค่ะ เราจะสำรวจตรงสวนลำไยตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยานะคะ
โดยที่มาของโครงงานนี้คือลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดพะเยาและพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะอำเภอแม่ใจซึ่งมีการปลูกลำไยเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีสภาพอากาศที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต และยังเป็นรายได้ให้กับเกษตรกรต่างๆในชุมชน ซึ่งยังเพิ่มการปริมาณผลผลิตหรือคุณภาพนั้นเป็นสิ่งสำคัญของเกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ โดยการเพิ่มผลผลิตและคุณภาพของต้นลำไยนั้นมีหลากหลายวิธี เช่นการใส่ปุ๋ย ผสมเกสรและสภาพอากาศ โดยสิ่งที่เรายกมานั่นก็คือการผสมเกสรของลำไยในพื้นที่ตำบลป่าแฝกอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ
วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนี้คือ เราทำโครงงานเรื่องนี้คือ 1. เพื่อวิเคราะห์บทบาทของแมลงแต่ละชนิดต่อการผสมเกสรและการติดผลของลำไย เพื่อจัดทำข้อมูลพื้นฐานด้านความหลากหลายของแมลงผสมเกสรดอกลำไย ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อการจัดทำสวนลำไยได้อย่างยั่งยืนค่ะ
สมมติฐานของการทำโครงงานในเรื่องนี้ 1. ในพื้นที่ตำบลป่าแฝกอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา มีแมลงหลากหลายชนิดที่มีบทบาทเข้ามาในการผสมเกสรดอกลำไย ซึ่งเป็นจำนวนแมลงที่มีจำนวนมากที่สุด และมีความสำคัญต่อการผสมเกสรดอกลำไยมากกว่าแมลงชนิดอื่นๆ 3. ความหลากหลายและจำนวนของแมลงผสมเกสรที่มีผลต่อการติดผลของดอกลำไย 4. ช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เช่น ช่วงเช้า ช่วงบ่าย และช่วงเย็นมีผลทำให้จำนวนแมลงผสมเกสรเข้ามาเยี่ยมเยียนดอกลำไยแตกต่างกัน
โครงงานนี้นะคะสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดให้ได้หลายด้านเลยค่ะ โดยเราจะนำข้อมูลความหลากหลายของแมลงต่อการผสมเกสรที่เราได้มา จากการสำรวจเป็นรากฐานข้อมูลสำคัญของการอนุรักษ์และการจัดระเบียบระบบนิเวศทางการเกษตร ในพื้นที่ต่อไป นอกจากนี้เรายังสามารถนำผลการศึกษานี้ไปเผยแพร่ให้แก่เกษตรกรในชุมชนได้เรียนรู้ถึงบทบาทสำคัญของแมลงต่อการผสมเกสรดอกลำไย เพื่อส่งเสริมให้มีการลดใช้สารเคมีในการเกษตรและหันมาใช้ปลูกแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น อีกทั้งนะคะ เราสามารถนำไปต่อยอดงานวิจัยเพิ่มเติมได้ เช่น การศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อจำนวนและชนิดของแมลงต่อการผสมเกสรในแต่ละฤดูกาลค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ 1. สมุดจดบันทึกภาคสนาม ปากกาสำหรับจดบันทึกข้อมูล 2. กล้องถ่ายภาพหรือโทรศัพท์มือถือ ไว้สำหรับถ่ายภาพแมลงที่มาเก็บน้ำหวานนะคะ 3. กล้องส่องแมลงหรือแว่นขยาย เพื่อช่วยสังเกตรายละเอียดของลักษณะแมลง 4. นาฬิกาจับเวลาหรือโทรศัพท์มือถือ ไว้สำหรับกำหนดช่วงเวลาในการตรวจ 5. ตารางบันทึกข้อมูลสำหรับบันทึกชนิดของแมลง เวลาและพฤติกรรมที่เราสังเกตได้ค่ะ และ 6. อุปกรณ์ป้องกันตัวเอง เช่น หมวก เสื้อแขนยาว และหน้ากากกันแมลงค่ะ
จากการดำเนินงานโครงงานเรื่องการสำรวจความหลากหลายของแมลงผสมเกสรดอกลำไยในพื้นที่ตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา พบว่ามีแมลงผสมเกสรที่สำคัญจำนวน 6 ชนิด ได้แก่ ผึ้งป่า ผึ้งโพรง ผีเสื้อผสมเกสร แมลงวันดอกไม้ ตัวต่อและแตน และด้วง จากการสำรวจในสวนลำไยจำนวน 2 แปลงระหว่างพื้นที่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 พบว่าผึ้งมาเป็นแมลงที่ผสมเกสรมากที่สุด ต่อมาคือแมลงวันดอกไม้ ส่วนผึ้งโพรงและผีเสื้อผสมเกสร ตัวต่อและแตนและด้วงพบในปริมาณน้อยมาก มักพบในช่วงบางเวลาเท่านั้น นอกจากนี้ยังพบว่าแมลงผสมเกสรส่วนใหญ่นั้นออกเวลาหากินช่วงประมาณ 7 โมงตรงถึง 9 โมงตรง ซึ่งเป็นช่วงที่ดอกลำไยบานและมีน้ำหวานมากที่สุด ขณะที่ช่วงบ่ายและช่วงเย็นจะพบแมลงผสมเกสรลดลงเนื่องจากอุณหภูมิสูงและน้ำหวานลดลง จากการสำรวจสามารถสรุปได้ว่าพื้นที่ตำบลป่าแฝกนั้นมีความหลากหลายของแมลงผสมเกสรค่อนข้างดี โดยเฉพาะกลุ่มผึ้งที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยผสมเกสรให้ลำไยติดผลได้มากขึ้น ข้อมูลที่ได้มาจากการศึกษาครั้งนี้ สามารถนำไปใช้ในการอนุรักษ์แมลงผสมเกสรและส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตของลำไยในพื้นที่ตำบลป่าแฝกให้มีความยั่งยืนต่อไปได้ครับ
พวกเราขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมและรับฟังการนำเสนอโครงงานนี้ของพวกเรา พวกเราทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ